แล้วก็สนับสนุนในทางการแพทย์ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพและความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่าปตท.สผ.นะคะ โดยคุณพงศธรทวีสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เขาได้มอบเงินสนับสนุนและหุ่นยนต์ฆ่าเชื้อโรคอัตโนมัติด้วยแสง ยู วี ชื่อว่า Exterlizer ค่ะ รวมมูลค่าจำนวน สอง ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อที่จะสนับสนุนโรงพยาบาลในการดูแลและรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หุ่นยนต์ Exterlizer นะคะ พัฒนาขึ้นโดยบริษัท เอ ไอ and Robotics Venture จำกัด หรือว่า เอ อาร์ วี ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของปตท.สผ.ร่วมกับพันธมิตร เพื่อที่จะกำจัดเชื้อโรคต่างๆ รวมทั้งไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย ซึ่งอยู่บนพื้นผิวด้วยแสง ยู วี และในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ส่งมอบให้กับกรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขด้วย เนี่ยดูสิ ล้ำสมัยไหม
อ่า
เป็นหุ่นยนต์แล้วก็ใช้แสง ยู วี ฆ่าเชื้อเลยนะ
ใช่ครับ ก็ในทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็น่าจะมี solution หรือว่าทางออกใหม่ๆ ที่จะทำให้เทคโนโลยีหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันพัฒนาไปได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ในภาวะวิกฤตแบบนี้ ส่วนช่วงหน้า